นี่สั่งกล่องเขย่าให้ daddy เขย่า
Daddy เขย่า
ทำไมต้องเขย่าอ่ะ
มันให้เขย่า
เพื่อ
เขย่าแบบ ขึ้นขึ้นลงซ้ายขวาแบบเขย่าอย่างเงี้ย
เพื่ออะไร
เพื่อให้มันคลุกกันไงเหมือนข้าวผัดอ่ะ
เออ
ประมาณนั้นอ่ะ
อันนี้
อ่า
daddy ลองเปิดดูก่อนแล้ว
อ่าลอง
daddy จะเข้าใจ
เปิดดู
ตอนนี้เป็นอย่างนี้
อ๋อยังไม่เข้ากัน
ยังโอเคทีนี้ต้องเขย่า
เขย่าเหรอ
อ่ะเคพีเขย่าดิ
อ่าได้ได้ได้มา ได้ได้
เอาให้ไปเขย่าระวังขวดเบียร์
ระวัง
อ่าอ่าอย่างตรงนี้อ่ะเนี่ย
ไม่ระวังมันกระเด็นนะลูก
อ่า
ได้แล้วเหรอ
ไม่รู้เราก็ลองเปิดเขาเขย่าจริงเหรอ อ่ะ
จริง
ตึง ตึง
ตลก
เอา
เห็นป่ะ
เอาจริง
จริง
เขาเขย่างี้เหรอ
ๆเออ
ๆเขาก็อย่างนี้
แล้วนี่เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้ว
ตลกอ่ะปูนเดี๋ยวส่งมาหน่อยดิ
เอาจริง
เขาเรียกอะไรอ่ะ
จริงๆดีแล้วก็แบบคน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 อะไรอย่างเงี้ยตัดไข่หน่อยคนคน